นี่คือภาพรถไถไถนาพี่เลียวในนาพี่เลียวบ้านโคกสะอาดเลยนี่ นี่เพิ่นจ้างเขาเจ้ามา มาไถได้มาไถมาปั่นเนาะ นาพี่เลียว นาบ้านโคกสะอาดได้แต่คนอยู่บนม่วง เออนา นี่คนโลกาคนโลกาเพิ่นได้ คนโลกาพี่เลี้ยวแล้วนี่มัดละหกบาท หกบาท ลงแต่เมื่อวานนี่ได้นี่ ลงแต่เมื่อวานนี่ล่ะมัดละหกบาท ยังบ่พออยู่มื้อนี้มาลกใหม่ได้นี่ นี่สองคนเพิ่นมาลกใหม่ได้จีนี่จีนี่ จีนี่นะจีรัตนะจีรัต จีรัตจีนี่ได้มาลกกะมาลกก้ามาลกก้ามื้อนี้ เพิ่นมาไถนาได้มื้อพี่เลียวเพิ่นเจ้าของนาเพิ่นบ่เห็นเนาะเห็นแต่รถไถมื้อนี้ ไถนี่ก็ไร่ละสามร้อย ปั่นก็ไร่ละสามร้อยได้เพิ่นเว้า นาพี่เลียว อยู่บ้านโคกสะอาดตำบลนาตาลอำเภอเต่างอย นาอ้ายชายผู้ขายแล้วว่าญาติญาติญาติ เพิ่นมาเอาเมียอยู่บ้านม่วงคำตำบลนาตาลแต่พี่เลียว อันนี้เพิ่นเป็นภารโรงโรงเรียนได้ มื้อนี้ยังบ่เห็นเพิ่นมาแต่เห็นแต่รถไถมาไถ แต่พี่เลียวยังบ่เห็นมาอยู่ แต่เป็นการ จ้างวานรถไถมาไถนา นาพี่เลียว คนบ้านม่วงคำแต่ว่านาอยู่บ้านโคกสะอาดได้ นาอยู่บ้านโคกสะอาดได้ เพิ่นจ้างวานให้เจ้ามาไถตอนเช้าในมื้อนี้ตอนเช้า ข้ากับว่าพ่อเอฟ ถามเพิ่นว่าเมื่อวานนี้ว่าดำมื้ออื่นเพิ่นว่า มื้ออื่นนี่คือดำมื้อใหม่มื้อนี้เป็นมื้ออื่นมื้อใหม่บ่ละมื้อนี้คือสิบ่ได้ดำ กำลังไถกำลังไถใส่สิบ่ดำไถโลก้าก็ยังโลก้าอยู่ก้ายังบ่พอ เจนี่เจนี่ เพิ่นมาโลก้าไวแท้ โลก้ามัดละหกบาท ก้ามัดละหกบาทได้ พี่เลี้ยวจ้าง นี่นะอยู่ไร่นาบ้านโคกสะอาดตำบลนาตาลได้เส้นทาง เส้นทางผาแด่นเต่างอยไทยนี่ไปไปทางผาแด่นเลย นี่ทางไปไปทางผาแด่นนะ ผาแด่นเต่างอยเส้นทางสายนี้ เอาภาพ รถไถเล่นผ่านทางไว้ไง คนมาลกกา มาลกกาอยู่บ้านโคกสะอาดตำบลนาตาลมันโลกมาลกบาทมาลกบาท เมื่อวานนี้ก็ลกแต่มื้อนี้ก็มาลกแต่บ่พอ มันละหกบาท ได้ร้อยมัดก็ได้หกร้อยบาทพุ่นแล้ว กล้าสั้นได้ นาตัวอีกแล้วกล้าสั้น ตัวนั้นกล้ายาวเลยเพียงเอว อันนี้กล้าสั้นคือรุ่นแท้ กล้าบ่ยาว กล้าบ่ยาว ลกคนละหม่องและคนละจี จีรัดอยู่พุ่นได้ จีรัด จีรัด จีรัดลกกล้าอยู่พุ่น จีรัด จีรัด อันทางเข้าคำนะคนละจีรัด มีสองจีรัดได้บ้าน บ้านม่วงคำ อันนี้จีรัดนี่เพิ่นดุขยันได้ ดุ ดุ ดูเวียดดูงามในจีรัดเพิ่นดุการ เรียกว่าเจ้ เจ้ให้การให้งานนะ เจนี่ก็ดุได้ ดุวันโลกกายงาม ดุดุเพิ่นนี่ก็ได้ ที่แต่บ่จ้างได้จ้างแต่เพิ่นไปเนี่ยเพิ่นโลกกาแล้วงามนะเจรัด เออ แถวที่นี่ ที่นี่ก็เจรัดดุ